ท่านเห็นภาพ แล้วท่านใดอยากจะเสนอแนะพรรคอยากจะวิพากษ์วิจารณ์พรรคเฮ้ยเรื่องนี้ทำผิดไปแล้วเรื่องนี้ทำไมไม่ทำอย่างนี้เอ๊ะทำอย่างนี้ดีกว่าไหม ตั้งคำถามสอบถามพวกเราได้เต็มที่เลยผมไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับผมมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคอนาคตใหม่อยู่ในห้องนี้กับผมอีก 2-3 ท่านด้วยนะครับผมมีคุณทิมพิธานะครับลิ้มเจริญรัตน์นะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากบัญชีรายชื่ออยู่กับพวกเราด้วยนะครับมีสสพรรคอนาคตใหม่อยู่ในห้องนี้กับเราอีกไหมครับนอกจากคุณทิมมีไหมครับ คุณจุลพันธ์นะครับคุณจุลพันธ์สสแบบบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่จากจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็อยู่กับเราด้วย ทั้งสองท่านก็จะมาช่วยผมตอบคำถามนะครับอะไรกันต่อ นะครับผมก็บอกว่า พรรคอนาคตใหม่เดินหน้าต่อไปจะทำ3กิจกรรมหลัก อย่างแรกในสภาผู้แทนราษฎรในสภาผู้แทนราษฎรแบ่งเป็นปัญหาแบ่งการทำงานออกเป็น3ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกที่สุดก็คือทำคุณภาพสสของเราให้มีคุณภาพ ยกตัวอย่าง เริ่มจากเรื่องง่ายๆ เข้าประชุมสม่ำเสมอไม่ขาดประชุม ยกตัวอย่างเรื่องง่ายๆไม่หลับในระหว่างการประชุมสภา นะครับยกตัวอย่างเรื่องง่ายๆเข้าไปแล้วไม่อภิปรายน้ำท่วมทุ่ง นี่คือขาแรกคือทำให้คุณภาพของสสของเราเป็นสสที่มีคุณภาพเอาการเมืองใหม่ไปใส่ในสภาจริงๆขาที่สอง ปัญหาพี่น้องประชาชนรับฟังมาเยอะแยะไปหมดนี่แค่เดินทางไปรับฟังปัญหาแค่2 อาทิตย์ที่ผ่านมารับมาแล้ว 6-7 กรณี กรณีนายทุนบุกรุกป่าบ้างไปละเมิดทรัพยากรของธรรมชาติบ้าง กรณี พี่น้องประชาชนถูกทหารข่มขู่ข่มเหงบ้าง สิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะรวบรวมไว้ เราไม่มีอำนาจรัฐเราเป็นฝ่ายค้านเราไม่มีอำนาจบริหาร อาจจะแก้ปัญหาให้ไม่ได้ทุกเรื่องยอมรับความจริงเรื่องอะไรที่เป็นอำนาจของฝ่ายบริหารก็ต้องพูดตรงๆเราทำไม่ได้แต่สิ่งที่เราทำได้แล้วเราทำให้มีประโยชน์มากที่สุดก็คือใช้กลไกที่มีอยู่ในฐานะของฝ่ายค้าน การตั้งกระทู้ถามรัฐบาล นะครับการตั้งญัตติ แล้วก็การทำงานในฐานะกรรมาธิการด้านต่างๆนะครับเราจะไปผลักดันวาระของประชาชนที่พวกเราหาเสียงไว้ผ่านกลไกฝ่ายค้านต่างๆช่องทางที่3ที่เราจะทำในสภาก็คือการผลักดันกฎหมาย เราจะเริ่มตั้งแต่การผลักดันการแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา272และ279ซึ่งจะเริ่มในเร็ววันนี้ ผมต้องบอกก่อนว่าถามว่าเราผิดคำพูดไหมก็ต้องบอกว่าผิดคำพูดเพราะตอนหาเสียงเราบอกว่าเราจะแก้ทั้งฉบับ นะครับวันนี้เราไม่มีแรงพอครับทุกท่านก็น่าจะทราบดี ว่าเราไม่มีแรงพอที่จะผลักดันการแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับ อย่างไรก็ตามเราเห็นว่าจำเป็นอย่างยิ่งหยุดเคลื่อนไหวไม่ได้ ดังนั้นเราจะเสนอแก้เฉพาะมาตราสำคัญ2มาตราก่อน272ว่าด้วยอำนาจของสว เรายืนยันและต่อสู้มาตลอด ในประวัติศาสตร์การพัฒนาประชาธิปไตย ว่านายกรัฐมนตรีต้องมาจากการเลือกตั้งต้องมาจากเสียงของประชาชนสวที่ไม่ได้มาจากประชาชนไม่ควรมีสิทธิ์ ร่วมเลือกนายกรัฐมนตรีดังนั้นต้องแก้ไขมาตรา272 279ว่าด้วย บรรดาคำสั่งประกาศและการกระทำของคสช.ถูกกฎหมายทั้งหมด ตั้งแต่อดีตปัจจุบันไปจนถึงอนาคตตั้งแต่ชาติที่แล้วจนถึงชาตินี้ไปจนถึงชาติหน้า ถ้าไม่แก้279สิ่งที่คสช.ทำมาจะถูกกฎหมายไปถึงชั่วลูกชั่วหลาน จำเป็นอย่างยิ่งต้องแก้มาตรา279ในรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะให้การไปปรับแก้กฎหมายคำสั่งการกระทำของคสช.ที่ผ่านมาเป็นไปได้เอาผิดคสช.ได้ในอนาคต นะครับนั่นคือ2มาตราที่จะดำเนินการ โดยเร็ว ส่วนตัวอื่นๆที่เราได้สัญญากับพ่อแม่พี่น้องประชาชนไว้ เราจะเริ่มตัวไหนพร้อมเราจะเริ่มเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการประมงนะครับอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับทางเชียงใหม่เท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การเกณฑ์ทหาร การเกณฑ์ทหารเราจะผลักดันทันทีเพื่อให้ทันเมษาปีหน้าเมษาปีหน้าใครต้องไปเกณฑ์ทหารนะครับมีไหมครับ มีไหมครับ1 2มีไหมครับโอเคช่วยกันรณรงค์นะครับ การเกณฑ์ทหารเป็นทั้งเรื่องเศรษฐกิจ อย่าลืมนะครับ ไปเป็นทหารนี่เป็นช่วงวัยสดใสที่ควรจะต้องออกมาหางานทำออกมาเพิ่มความรู้ทักษะใช่ไหมครับเป็นเรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องความเหลื่อมล้ำเหลื่อมล้ำยังไงครับลูกคนจนถ้าต้องเกณฑ์ทหารนี่มันมีข้อยกเว้นเยอะแยะไปหมดใช่ป่ะคนมีเงินเนี่ยเข้าไปเกณฑ์ทหารปุ๊บยกเว้นต่างๆนานาเหลือ6 เดือนไอ้คนที่ไม่มีข้อยกเว้นนี่1-2 ปี ใช่ป่ะนะครับดังนั้นมันเป็นเรื่องความเหลื่อมล้ำมันเป็นเรื่องเศรษฐกิจมันเป็นเรื่องสิทธิมนุษยชนด้วยไปเกณฑ์ทหารได้ทักษะอะไรออกมาไหมครับ ได้ ทำอะไรครับเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่เป็นซักกางเกงในเมียนายเป็นนะครับ นี่คือทักษะที่ได้จากการเกณฑ์ทหารแต่แลกกับอะไรครับแลกกับการโดนซ้อมแลกกับการโดนละเมิดสิทธิมนุษยชนเต็มไปหมด ลูกของเราเวลาไปเกณฑ์ทหารที่ผมคุยกับพ่อแม่หลายคนกลัวมากกลัวอะไรกลัวจะโดนกระทืบ แล้วก็ตัวต่อไปที่เป็นเรื่องสำคัญก็คือเรื่องเกี่ยวกับอำนาจ ผลักดันปฏิรูปโครงสร้างระบบรัฐราชการให้อำนาจที่จากเดิมอยู่ส่วนกลางมาอยู่ที่ท้องถิ่นมากขึ้น นะครับนี่คือวาระที่เราจะผลักดันเป็นกฎหมายทั้งหมดเข้าในสภา ผมฝากร่วมกันถ้ารณรงค์อย่างดีต่อให้เราเป็นฝ่ายค้านมี246เสียงถ้ารณรงค์อย่างดีอย่างเช่นเรื่องเกณฑ์ทหาร ฝ่ายรัฐบาลสสที่อยู่ฝ่ายรัฐบาลอาจจะ มายกมือผ่านกฎหมายของพวกเราที่ก้าวหน้าที่เป็นผลประโยชน์กับประชาชนก็ได้ ดังนั้นผมฝากด้วยช่วยกันรณรงค์ถ้าท่านเห็นด้วยกับกฎหมายที่เราจะผลักดันไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นประมงไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกณฑ์ทหารมารณรงค์ด้วยกัน เราอยากจะทำการรณรงค์ที่สร้างสรรค์รณรงค์ที่ดีนะครับเพื่อให้กฎหมายเหล่านี้ต่อให้เป็นฝ่ายค้าน เราก็ยังผลักดันมันให้ผ่านได้ ต่อให้ไม่ผ่านอย่างน้อยที่สุดเราก็ได้อภิปรายในสภาผู้แทนราษฎร ยกระดับความรู้ความเข้าใจของพี่น้องประชาชนในแต่ละ หัวข้อที่เราจะผลักดันในสภา นั่นคืองานแรกครับงานที่สอง งานสร้างพรรค พวกเราตระหนักดีว่าการเดินทาง1 ปีของพรรคอนาคตใหม่มีปัญหาเยอะแยะไปหมดพรรคห่างไกลจากคำว่าสมบูรณ์แบบเราตระหนักดี เรามีปัญหาตั้งแต่ปัญหาระดับศาสตร์ มีปัญหาไปหมดเลยเยอะแยะไปหมดแต่ที่ผ่านมาในช่วงการรณรงค์การเลือกตั้งทุกท่านครับเราไม่มีเวลามานั่งแก้ปัญหามานั่งซ่อมพรรค เพราะทุกวันสถานการณ์การเมืองมันเปลี่ยนไปเร็วมาก มันต้องรณรงค์ทุกวันมันต้องเดินทางไปจังหวัดโน้นจังหวัดนี้เต็มไปหมดเลยทำให้เวลาในการปรับสร้างพรรคให้เข้มแข็งมากขึ้นมีน้อยมากในช่วงปีที่ผ่านมา ตอนนี้เรามีเวลาหายใจหายคอแล้วนะครับคุณสรายุทธอยู่ในห้องนี้หรือเปล่าครับผมอยากจะแนะนำไม่อยู่ไม่เป็นไร คุณมิ้นมีนาอยู่ในห้องนี้หรือเปล่าครับ ไม่อยู่ใช่ไหมครับโอเคงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยว นะ เราจะสร้างพรรคที่เข้มแข็งต่อไป ซึ่งการสร้างพรรคที่ผมหมายถึงเดินหน้าต่อไปผมหมายถึง3อย่าง ขยายอุดมการณ์ขยายนโยบายของพรรคให้เป็นที่รู้จักมากกว่านี้ หลายคนชอบพรรคอนาคตใหม่โอ้โหธนาธรหน้าตาดีจังเลยปิยบุตรแก้มจุ้มนุ่มจังเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับแต่เราอยากให้ทุกท่านสนับสนุนเราที่จุดยืนทางการเมืองที่นโยบายของเรานะครับอย่าสนับสนุนพวกเราเพราะแก้มคุณปิยบุตรน่ารักนะครับ นะ ดังนั้นมีหลายท่าน บางคนเข้าใจหมดเลยนโยบายของพรรคเห็นด้วยเอาหมดเลย เราอยากจะให้ทุกคนสนับสนุนพวกเราเพราะจุดยืนเพราะนโยบาย นะครับดังนั้นผมจะเดินทางไปอธิบายถึงนโยบายของพวกเรา ให้พี่น้องประชาชนเป็นวงกว้างรับรู้ให้ได้มากที่สุด อันดับที่2ขยายฐานสมาชิก จนถึงวันนี้นะครับเรามีสมาชิกทั้งหมด 55,000 ลานะครับ เราประชุมก่อตั้งพรรควันที่ 27 พฤษภาคมปีที่แล้ววันนี้เดือน 1 ปี 1 เดือนอายุของเรานะครับ 27 พฤษภาคมปีที่แล้วแต่เรารับสมัครสมาชิกได้จริงก็ตอนที่กกต.
ให้สถานภาพพรรคการเมืองทางกฎหมายแก่เรา เราจึงรับสมัครสมาชิกได้ก็คือต้นเดือนตุลาคม นับจากวันนี้ประมาณ 8 เดือน 8 เดือน 8 3 24 240 วันเรามามีสมาชิก 50,000 กว่าคน หมายความว่าทุกวันทุกวัน มีคนมาสมัครสมาชิกกับพรรคเราวันละประมาณ 200 คน 200 คนนะครับ ทุกวันทุกวันเนี่ยมีคนมาสมัครสมาชิกเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมเล่าเกร็ดเล็กๆน้อยๆให้ฟัง ทุกท่านทราบไหมครับสมาชิกของพรรควันไหนปกติวันหนึ่งก็200 คน บางวันกระโดดสูงขึ้น 300 400 500 นะครับ แล้วก็ตกลงมาเท่าเดิม บางวันก็3 400 500 ไอ้วันที่กระโดดขึ้นเนี่ยครับ มียอดคนมาสมัครสมาชิกเพิ่มขึ้นเนี่ยผมเล่าให้ทุกท่านฟัง คือวันที่แกนนำพรรคโดนคดี ธนาธรโดนคดีเมื่อไหร่ โอ้โห ยอดสมัครสมาชิกเพิ่มขึ้น ปิยบุตรโดนเมื่อไหร่ ยอดสมัครสมาชิกเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ต้องเล่าให้ฟังว่าสมาชิกของพรรคอนาคตใหม่เนี่ยเป็นสมาชิกที่สนใจการเมืองมาก วันไหนแกนนำพรรคพูดอะไรผิด วันไหนนโยบายพรรคพูดผิดไปนิดเดียวทุกท่านทราบไหมครับ มีคนมาลาออกจากสมาชิกทันทีเลย นึกออกไหม นี่คือการเมืองแบบนี้ไงที่เราอยากเห็น มันบีบให้พวกเราต้องครองตนอย่างดีตลอดเวลา ครองตนอย่างเหมาะสมตลอดเวลา นึกออกไหมฮะ ถ้าแกนนำพรรคคนไหนหรือพรรคมีข่าวอะไรที่ไม่ดีเนี่ย ไปดูข้างหลังปุ๊บเห็นเลย คนลาออกจากสมาชิกวันนั้นเลย มันทำให้แกนนำพรรคทุกคนต้องครองตนอย่างเหมาะสมตลอดเวลา นะครับ ค่าสมาชิกตอนนี้ 200 บาทนะครับ 200 บาท เราพูดเสมอ ว่า เป็นการร่วมกันสร้างพรรค นะครับ ไม่มีการเอาเงินไปให้คุณ 200 แล้วเอาเงิน ของคุณกลับมารีไซเคิลเอากลับมาสมัครสมาชิกใหม่ไม่มี นะครับพรรคเก็บจริง ขณะที่พรรคอื่นแจกเงินพรรคเราเก็บเงินจากสมาชิกนะครับ เพื่อให้สมาชิกมีความรู้สึกเป็นเจ้าของ จะขยายฐานสมาชิกตรงนี้ ข้อสุดท้ายครับ นอกจากทำงานการเมืองในสภาขยายฐานสมาชิกแล้ว เรายังจะ ทำงานการเมืองในระดับท้องถิ่นจังหวัด ในระดับตำบลหรือเทศบาล องค์กรบริหารส่วน ตำบลนะครับ องค์กรบริหารส่วนเทศบาลนะครับ เราจะทำงานทั้งระดับจังหวัดและระดับตำบลเทศบาล เราจะส่งทีมลง คงส่งลงไม่ครบทั้ง 77 ทีม แต่เราจะส่งลงเพียงแค่ 10-15 เพราะศักยภาพเรามีไม่ถึง พรรคเรายังแข็งแกร่งไม่พอที่จะส่งลงทุกจังหวัด ยังแข็งแกร่งไม่พอ นะครับ ดังนั้นรอบนี้ ประมาณนี้ครับ 10 จะส่งลงนะครับ ที่นี่ ดังนั้นนโยบายต่างๆ เราจะขมวดออกมาเป็นนโยบายจังหวัด และเราจะเขย่าการเมืองท้องถิ่นด้วยการต่อสู้ด้วยนโยบาย ผมเชื่อว่าทุกท่านน่าจะเป็นเหมือนจังหวัดอื่นที่ผมไปถามมา ว่าในการเลือกตั้งผู้ว่าในการเลือกตั้งนายกอบจครั้งที่แล้ว ท่านจำได้ไหมครับ นายกอบจที่ท่านเลือกครั้งที่แล้วมีนโยบายอะไรกับเชียงใหม่ มีไหมใครเคยเป็นเลือกนายกอบจครั้งที่แล้วยกมือให้ผมดูนิดหนึ่งครับมีไหมครับมีไหม มีไหม นโยบาย ทุกจังหวัดเป็นเหมือนกันหมดแล้วเราบอกว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว เพราะอบจเชียงใหม่งบประมาณปีหนึ่ง 1,700 ล้าน เอามาพัฒนาเมืองของเราได้อีกเยอะแยะเลย แข่งขันกันที่นโยบายทำให้เรื่องนโยบายมาอยู่ที่ท้องถิ่นได้ ไม่ใช่แค่เรื่องระดับชาติอย่างเดียว 1,700 ล้านจะเอาไปทำอะไรบ้าง เมื่อกี้เราพูดกันเยอะเรื่องราคาสินค้าเกษตร เมื่อกี้เราพูดกันเยอะเรื่องการขนส่งสาธารณะเรื่องจัดการสิ่งแวดล้อมฟื้นฟูธรรมชาติ ถ้าเราจะลงท้องถิ่นเราจะลงจังหวัดเราจะบอกเลย 1,700 ล้านของอนาคตใหม่เราจะไปทำอย่างนี้อย่างนี้นี่คือนโยบายเราจะไปปรับปรุงเพิ่มต้นไม้กี่ต้น เราจะไปคืนพื้นที่ป่าตรงนี้เราจะเอาไปทำรถเมล์อีก3สาย นึกออกไหมฮะทำให้ประชาชน เห็นว่าการเมืองเรื่องนโยบายการเมืองคือเรื่องปากท้องการเมืองคือเรื่องการบริหารภาษีของประชาชน เราจะเขย่าการเมืองแบบนี้ถ้าทีมอื่นทำตามเป็นไงครับเสนอนโยบายเชียงใหม่แข่งขันกับพวกเราประชาชนก็จะได้ประโยชน์จะเห็นว่าวิสัยทัศน์ของเชียงใหม่ของใครดีกว่ากัน ใช่ไหมประชาชนก็จะได้ลงท้องถิ่นเพราะเราเชื่อว่าอำนาจทรัพยากร นะครับและภาษีและทรัพยากรที่อยู่ใกล้ตัวของพี่น้องประชาชนมากที่สุดไม่ได้อยู่ในระดับประเทศแต่อยู่ในระดับจังหวัดอยู่ในระดับตำบล เราจะทำแบบนี้เข้าสู่การเลือกตั้งท้องถิ่นด้วยนโยบาย และจะทำให้จะได้ประโยชน์ที่สุด ประชาธิปไตยจะได้ลงมาถึงชุมชนได้ นั่นคือสิ่งที่เราจะทำ3อย่างนะครับทุกท่านครับผมคงจบการพูดของผมเท่านี้ที่เหลือผมจะเปิดโอกาสให้ทุกท่าน